สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะฮะ M-SLAZ นะครับผม สีขาวเดิมโรงงานนะครับ สวยมากคันนี้เดิมๆ สวยเลยนะครับ ใหม่มาก คันนี้นะครับ ปีจดรู้สึกจะปี ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนี่แหละฮะ สวยเลย รถเพิ่งออกมานะครับ ไม่กี่ปี ท่อเดิมๆนะฮะ ใส่กันดีดมา ท้ายเดิมเลยนะครับ ชุดสีขาวเดิมนะครับ เป็นขาวด้านๆนะครับ อาจจะมีรอยใช้งานขีดข่วนนิดหน่อยนะฮะ เล็กๆน้อยๆทั่วไป ดูเครื่องยนต์นะครับ เดิมๆเลยใสๆ สะอาดมาก ดูใหม่นะครับ ไมล์คันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับ ตัวรถนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม พร้อมใช้งานทุกอย่างเลย สีสวยมากนะ เป็นสีขาว ขาวมุกๆนะฮะ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาด สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ